คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าอยู่ดีๆก็ได้สุนัขสิบตัวมาเป็นของแถมแบบงงๆนะคะเป็นเรื่องราวของหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะที่อยู่ที่ชลบุรีเธอเป็นเจ้าของบ้านคนปัจจุบันแล้วก็ปล่อยบ้านหลังนี้ให้เจ้าของบ้านคนเก่าเช่าต่อด้วยความใจดีนะคะจู่ๆวันหนึ่งผู้เช่ารายนี้หนีหายไปทิ้งสุนัขสิบตัวไว้ให้ดูต่างหน้าค่ะ เจ้าของบ้านคนนี้ชื่อว่านางหิรัญยิกาจันเพ็ญอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะเดินทางไปตรวจสอบบ้านพักของตัวเองบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองที่ชลบุรีค่ะหลังจากซื้อมาได้ประมาณปีหนึ่งค่ะภาพที่เห็นก็คือมีภาพสุนัขนับสิบตัวเห่าเสียงดังไปทั่วบริเวณประตูรั้วหน้าบ้านก็ถูกล็อกด้วยไม่สามารถเข้าไปได้ก็ต้องจ้างช่างมาสะเดาะกุญแจกันนะคะ เจ้าของบ้านนางหิรันคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาตั้งแต่มกราคมปีหกสี่ก็ซื้อต่อมาจากหญิงอายุสี่สิบห้าปีในราคาห้าล้านบาท หลังจากซื้อเสร็จเจ้าของบ้านคนเดิมบอกว่าขอเช่าต่อเพื่อรอการย้ายโดยจะจ่ายค่าเช่าตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ช่วงหลังๆนะคะสัก สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเริ่มจ่ายไม่ตรงละแล้วก็อ้างว่าจะออกจากบ้านเช่าประมาณพฤศจิกายนตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะคะและเธอก็บอกว่าเจ้าของบ้านตัวจริงเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็เห็นใจไม่ได้ว่าอะไรกระทั่งผู้เช่าบ้านรายนี้โทรศัพท์มาหาเธอนะคะแล้วก็ถามว่าเธอเป็นคนล็อกประตูบ้านหรือเปล่า เธอก็ปฏิเสธไปหลังจากได้ยินคำถามแบบนี้ก็งงๆเหมือนกันนะคะเลยตัดสินใจมาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ปรากฏว่าไม่เจอผู้เช่าแล้วเจอแต่สุนัขสิบตัวที่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าค่ะ
เขาทิ้งหมาไว้ที่บ้านที่เขาเขาอยู่นะคะที่จะเช่าเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไว้ประมาณสิบกว่าตัว
ครับ
แล้วก็พยายามตามหาตัวเขาก็ติดต่อไม่ได้ไปโทรแล้วก็ไม่รับ
อืม ครับ
แล้วก็ ไปหาที่บ้านญาติ
ครับ
ญาติเขาก็บอกให้เจอตัวเขาญาติก็บอกว่าจนญาติบอกว่าพี่ก็หาคนมาเอาหมาตรงนี้ไปเถอะเขา ไม่ไม่ไม่อะไรเลยทีแรกอะเราก็แบบว่าคุยกับพี่สาวเขาว่า
ครับ
พี่หาที่ได้ไหมถ้าหาที่ได้อะเราจะก็จะช่วยว่าไปทำเพิงทำอะไรให้อยู่แต่ทีนี้เจ้าของเขาบอกไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเอาก็มาพี่สาวก็เลยไม่ยุ่งด้วย
โทรหาผู้เช่านะคะไม่รับสายแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้เนี่ยที่สงสารที่สุดนะนอกจากเจ้าของบ้านคนนี้แล้วก็น้องหมาอีกสิบตัวเนี่ยจะทำยังไงนะคะเจ้าของบ้านเขาก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าต้องการที่จะทำลายกุญแจประตูบ้านแล้วก็เข้าไปตรวจค้นดูซิว่าทรัพย์สินภายในบ้านมีอะไรเสียหายบ้างส่วนเรื่องของสุนัขค่ะเธอก็บอกว่าหนักใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ประสานไปที่เทศบาลเมืองอ่างทองเออขออภัยค่ะประสานไปที่เทศบาลเมืองอ่างศิลาที่ชลบุรีเนี่ยแหละแล้วก็ได้รับแจ้งว่าสุนัขทั้งสิบตัวเป็นสุนัขเลี้ยงไม่ใช่สุนัขจรจัดทางเทศบาลจึงไม่สามารถนำไปดูแลต่อได้นะคะโอ้โหเรื่องนี้ก็หนักไปที่เจ้าของบ้านเลยก็เลยฝากประชาสัมพันธ์นะคะขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับสุนัขนำสุนัขไปช่วยดูแลต่อหน่อยเพราะว่าสิบตัวไม่ไหวนะ
อืม อืม
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านท่านนี้เนี่ยปกติเลี้ยงสุนัขหรือเปล่านะ
ค่ะ
แล้วก็จู่ๆต้องมีสุนัข ที่ต้องเลี้ยงดูแล้วก็กลายเป็นภาระสิบตัวนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ก็ยังถือว่า เป็นการติดต่อประสานงานนะเพราะว่าถ้าเกิดคิดง่ายๆคือว่าเอ้าตอนนี้เป็นสุนัขเลี้ยงงั้นปล่อยออกนอกบ้านตัด
อืม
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 ปลอกคอทิ้งไปก็เป็นสุนัขที่
พยายามดูแลอืม ค่ะ
เป็นสุนัขจรจัด
อืม
อืม
มันก็เป็นภาระต่อสังคมนี่
ค่ะ
ครับแต่ว่า
แหละก็ยังอุตส่าห์ติดต่อประสานงานกับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับสุนัข
อืมเจ้าของบ้านนี่ดำเนินการทุกอย่างตามขั้น
นะครับ
ค่ะใช
ตอนเลยนะขนาด
อืม
่
บ้านตัวเองแท้ๆนะยังไปแจ้งความเพื่อจะไป
อืม เข้าไปดูตรวจสอบของด้านใน
จะไปเอากรเอากุญแจออกอะ่ะเพราะว่าประตูรั้วมันล็อกอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
อืมใช่
เออเอาก็ขอให้ ติดตามตัวให้เจอไม่รู้เจอไหมเพราะติดต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ เออไม่รู้อยู่ไหนนะคะตอนนี้ค่ะ
คนที่เช่าอยู่นะครับ